ทักทายครับผมคลิปนี้เป็น first impression ของผมนะครับหลังจากที่ไปต่อคิวรอฟังนะครับโอ้โหผมต้องบอกเลยว่าคือคนเนี่ยมาต่อคิวรอฟังกันโคตรเยอะเลยนะครับคือแบบคอมเมนต์แม่งมาแบบรัวมากผมคอมเมนต์ไปเนี่ยดัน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 หายไปเลยนะครับก็เป็น first impression ที่ผมรู้สึกเลยนะครับผมรู้สึกว่าโหจังหวะเนี่ยคือแม่งดีแล้วหนึ่งคือฟังแล้วติดหูนะครับสองกับลุคการแต่งตัวของน้องที่เปลี่ยนสลับปรับเปลี่ยนไปอ่ะคือมันได้ทุกอันนะครับแล้วก็เสื้อที่ใส่อ่ะถ้าใครชอบวงล็อกเนี่ยคงชอบเลยเห็นมีทั้งโลโก้ Iron Maiden ทั้งวง Kiss นะครับคือแบบเดือดดาลมากบวกกับพอไปขี่มอเตอร์ไซค์แบบนั้นนะครับโอ้โหภาพที่ผมแบบรอคอยเลยลิซ่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหผมไม่รู้จะหวีดยังไงแล้วครับแล้วพอมาถึงช่วงท้ายนะครับผมรู้สึกว่าแบบโหตรงเนี้ยคือถ้าคุณเป็นคนไทยนะคุณขนลุกเพราะผมนั่งฟังผมบอกเลยผมขนลุกคือลิซ่ามากับชุดที่แบบชุดไทยอะครับเหมือนเบญชดาใส่อะคือแบบโคตรไทยเลยครับแล้วแบบน้องเอาความเป็นไทยอะเข้าไปผสมแบบโคตรเนียนโคตรกลมกลืนคือเพลงอะดูสากลมากๆนะครับการฟังจังวงจังหวะคือสากลหมดแต่น้องยัดความเป็นไทยเข้าไปในนั้นน่ะเออหือคือ ดีมากๆเลยครับคือต้องบอกเลยครับว่าแม่งโคตรดีเลยคือน้องยัดเข้าไปได้แบบลงตัวมากๆนะครับแล้วเนี่ยคือการแบบตอกย้ำเลยว่าเนี่ยน้องเหมือนน้องอยากจะพูดว่าแบบ ฉันเป็นคนไทยนะคือมันโคตรดีเลยครับผมพูดคำว่าโคตรดีเยอะไปต้องขออภัยนะครับเพราะแม่งโคตรดีจริงๆ จากส่วนตัวที่ฟังนะ first impression คือประทับใจทั้งลุคแต่ละลุคที่ออกมาคือมันดีทุกช็อตนะครับการถ่ายทำ M V คือสนุกแล้วแบบจังหวะเพลงคือยิ่งสนุกนะครับแล้วท่อนที่ร้องว่า just say LALISA love me LALISA love me เนี่ย call me LALISA love me LALISA love me ผมโคตรชอบเลยคือมันเป็นการย้ำย้ำย้ำลงไปตรงนั้นนะครับแล้วคือชื่อเพลงกับชื่อน้องอ่ะคือโอเคผมเข้าใจแล้วทำไมถึงชื่อเพลงนี้นะครับคือมีชื่อน้องยัดอยู่ทั้งเพลงแล้วมันลงตัวมันแบบ นี่คือ first impression ของผมครับคือ ความเป็นไทยที่ใส่เข้าไปในความสากลมันไปกันได้อะแล้วมันดีจริงๆอ่ะอันนี้ต้องขออภัยถ้าหวีดเยอะไปนะครับมันเป็นคลิปอารมณ์นิดนึงเนอะคือแบบ โหฟังจบแล้วรู้สึกว่าแบบ ไม่มีคำพูดครับดีครับรอเพลงต่อไปอ่ะเดี๋ยววันนี้ยังหวีดกันต่อไปนะครับเรื่อยๆเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับกับสตรีมมิ่งของอภินิวและ LisaWay เนาะ